เปิดประสบการณ์ใหม่ๆที่เราไม่เคยได้สัมผัสในสไตล์ของ WR155
พละกำลังเครื่องยนต์เร่งได้ดั่งใจนะฮะการเดินทางสายฝุ่นหรือสาย dirt เนี่ยมันสนุกมากก็เลยเริ่มติดใจแล้วครับ
วันนี้ก็ได้เทคนิคใหม่ลงด้วยเกียร์ว่าง อันนี้ก็เดี๋ยวจะต้องกลับไปฝึกครับ
ด้วยน้ำหนักรถที่เบาแล้วอัตราเร่งดีเราสามารถขึ้นมาได้ครับ
ตอนแรกก็คิดว่ามันคงแบบจิ๊บๆอะไรเงี้ยง่ายๆพอเรามาเจอไอ้ฐานที่มันเป็นหินสูงๆเราก็แบบกลัวมากๆ
ดูแลเราดีมากเรื่องอาหารการกินเรื่องเติมน้ำมันเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มั่นใจมากครับกับเจ้า WR คันนี้ว่าจะต้องนำผมไปถึงจุดสุดยอดของเขากระโจมได้แน่นอนครับ
มาแน่นอนครับยังไงผมไม่พลาดกิจกรรมของยามาฮ่าทุกทริปแน่นอนครับ
ไปแน่นอนครับไว้เจอกันครับ
มาอีกแน่นอนครับต้องบอกว่ามาทั้งทีเนี่ยรถ service ก็มีรถพยาบาลก็มีคือครบทุกอย่างครับรถล้มรถพังนี่คือมีทีมงานคอยมาช่วยทุกคนเลยนะครับแล้วก็มีรถ service มาซ่อมให้ได้ด้วยครับไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยอย่างนี้ดีกว่าครับสบายใจกับยามาฮ่ามากครับ